อ่ะต่อเนื่องหนางานเก่าครับ ต่องานเก่าต่องานเก่าอีก ไงกุบเถียบคือเก่าพี่น้อง ปวดวีแข้งอีกคือเก่าครับ งานแมคโครแต่รถไถทำ มันอย่างไรคือจอดบานนี่ ตัวนี้แล้วไปแปลงหนึ่งครับ เหลือม้วนนี้ครับบานม้วนนี้เพิ่นว่า มันยังมาถึงสามไร่ครับก็เลยยาวต่อ ไม่ดัง ไม่ดังบาน ฮะ ยังก่อ น้ำมันนี่ยัง โอ้ยจะมามีแต่เนี่ยเอาเถอะ ไปไปไปซื้อในข้าวเดียวมันเรา โอ้ตัวเก่าอยู่เหือนมีอยู่ไปเอาอยู่เหือนก็ได้ เอาตัวเก่ามาใส่ซะก่อนไป
มีบ่
นี่ เอาไปเทียมเนี่ยเดี๋ยวมาให้มัน หอยอยู่นั่นล่ะมันสามารถขาดเนี่ยนี่ ร้านใดขายมันบ่ทน คือมันตึงโพดบ่เว้ย เกี่ยวบ่ ฮะ
ไม่เขา
ไม่เข้า มีอยู่อยู่เหือนไปเอาตัวเก่ามาใส่ซะก่อน เฮ็ดซีวีอยู่บ้านตากล่อง
คิดสูตรเด้ นาย
อืม
คิดสูตร เข็มขัดไผใส่เข็มขัดมา
จังงานนี่ ไปมองได้ก็ถือ
ยังเหรอ
เหมือนเดิม
รถอีแตกเขาอยู่ไส คือ
ไปมองได้ก็ถือ เป็น
ช่วยเอา
เขียวหมูตัน
อันนี้ออกให้แน่
เขียวหมูตัน
เออ
เจ้า
เจ้าสุภาพว่านั่งเสียงปัก
ตัวนี้แล้วไปแล้วครับผมนึกว่ามันจะได้เงินนะครับพี่น้อง เพิ่นว่ายังบ่แล้วว่าจะต้องให้สุดแดนฟังทั้งพี่ครับ แต่มือมาเมืองบ่ได้ย่างมาสุดครับ แต่มื้อนี้ให้เฮ็ดสุด
ราคาดี
ราคาเพิ่นก็ให้อีกอยู่พันห้า
เออพอได้อยู่ดอกเทื่อนึง
แต่ว่าขอเพิ่นสองพัน เพิ่นก็เลยให้พันห้า เอาน้ำหมอน้ำดันมองหันจังหวะเห็น
หลังพอดี เนี่ย
แน่มึง มันสิเป็นโดนหรอบ่ไม่เขารู้ร้ายมาจาก
มันก็ ต้องยกความดีความชอบให้มองถ่ายคลิปนี่ล่ะเขาเห็น มันถ้าแม่นบ่ให้เขามาถ่ายนั่นบ่มันสิบ่ฮู้อิหยังเลยนอกจากจับกลับบ้าน อีหลี
แม่นบ่
อืมไปฮอด
ยามกินข้าวเขาก็สิเมืองอยู่ดอก
ยามมื้อเช้าสิว่าเอ้าแบตกูคือบ่มีวะก็สิว่าจังสิมาส่องเบิ่งใดเด้
อืม อารมณ์เสีย
เป็นเป็นยังกับ
แห้งสิเร่งงานออกพี่น้อง
สายพานเอ่อ
แห้งมีแต่แนวมัน ว่าสิเร่งงานออกไปหาไรดินให้หน้าซุ่มๆเห็นเนี่ยนี่ปวดขาไปก่อนเลยครับมึงที่ละ จักงาโจดตีตาเนี่ยบานนี่จักอันไหนแม่ไหน
รถก็ไว้ซื้อน้ำมันพ่อบาทมาทายเอายังโดนดีนะเว้ย
แมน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 
อะไรนี่ยับเข้าเลย
ไม่อะไรหรอก ก็ไม่ไม้นี่
โอ้โหโอ้ยน่าจะดี มันมีทุนมีห้อนเมื่อ
พี่น้องผู้ใดมีให้หน้าซุ่มๆจ้างผมไปดันนะครับผมเมื่อยนะเฮ็ดแต่ปลาอยู่นี่ อะไรกับพ่อแต่กกใหม่กับต่อ
พ่อยังโอ้หางเอ้ยบ่ออกดอก พักอยู่ข้ามมือนี่แหละ
ไม่เรียกงานไม่ยากจน
แมน
แต่บางทีมันก็จนใจทำ
มืออนเด้เอาเตียงสีแล้วไปหอนหัน
โอ้ยเอามือแรงไงละเตียงขึ้นก็สร้างมัน
บอก ตำไม่บุญตำซะไปเลย
เฮ็ดหลายมือหลาย เขาสิว่ารูป เขาแหงขาย่อเยอะอยู่เสี่ยวเจ้านั่น
ลุกมันบ่พอตายเท่าเย็น
อืม มันเอาเวิร์ดผู้หมื่นสี่หรอกเขาว่า
เออ
เฮ็ดนี่ได้หมื่นห้าห้าร้อย
เติมน้ำมันเบิดหมื่นห้าห้าร้อยบอก
หัวนี่เพิ่นว่ากงไม้ใหญ่บ่ลงครับมันเอาลงก็เอาลงให้บ่ได้แล้วผมเมื่อยแล้ว
เฮ็ดขาดทั้งหมดนี่กูบอก
ดินก็แกนแกนหวานง่ายก็ง่าย โอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยพ่อไปเรื่อย
ธรรมดา การสร้างคอนเทนต์เฮาบ่มีขีดจำกัด
แม่น เอาเอาที่สบายใจ
สบายใจ
จักไผสิรู้ไผสิได้ละงานนี่
เปลี่ยนปักมือคือเก่าน่ะยังไงก็ได้โอ้ยจะมันบ่ออก
หมดแดงไงไอ้มันยืนให้หมดแดงก่อยแล้วมันสลัดแต่คนอู้ หาสายผ่านก่อนพี่น้อง มันหัวหน้าอาหารไทยก่อน บอกมันมาดันหนอน้ำกันนี่ครับเดี๋ยวมันทัวเรือพ่นอีกหน่วยหนึ่งครับ หน่วยใหญ่มาลงเนาะครับ ลงก็ใส่เวลาโดนครับแต่ละต้นดินแข็งหลายครับ สร้างเรียบตามไว้ครับ หอมสิเบิดละแต่ว่าผมว่าให้มาเฮ็ดหวานในทาสามคำ สินี้ไปมองไม่ครับ งานช่วงนี้ก็กำลังมีมาเล็กหน่อยพอได้
กันเล็บ
ตืมกันจ่ายค่างวดรถ ผมสาเนี่ยปั๊บให้หน้าเนี่ยครับ สากับสาหน่วยแดกของปีสัมมาจัก เขามีงานถมสาแล้วเขาบอกเจ้าดอก เห็นบ่ เขามีงานถมสาแต่ว่าเขาบอกเจ้า เมื่อเช้าเป็นสี่สิบสายผ่านพระร่มขาด แสดงว่าหมู่บ้านนี่ขั้นมาแห้งที่สวยกว่านี้
เนี่ย
หมู่บ้านนี่หัวหน้าเรียบตกหลุมเขียด ขาโปหัวหน้าหารรถล่ม
เหยียบเอียงก็สิหลุมใหญ่เด้อเว้ย
หัวหน้าหารรถล่มอยู่หน้าเฮือน ว่าเสียเพิ่นมาขับแทน เศร้าตัวท่านหมู่บ้านแห้งที่คักกว่านี้แม่นบ่
เอา ให้ทายว่าอันนี้ก็ทายนี่เป็นหยังบังไฟหาเบิ่งยากก็ได้ลงใกล้บ้านนี่เวิ้นอยู่นี่บ่ลงให้เทื่อนี่
อืม เออ
นี่
โอ้ยอม
โอ้โอ้ ไว้ตามกันแล้วจะสี่สิบสองสอง
บอกมันจงทางมานะ
อย่าเอามาเทียบ สี่สิบข่อยไถเลิกกว่านี้
คือบ่จงทางไว้เพิ่นละบาดนี้
จมมันยังเลย ฝนตกแรงสิเหียนตัว
ตัวนี้จากป่าหกหกครับ แปลนไปลายหากไม่สี่กิเรกาดา โอ้เหลือ เมากันไรละห้าพันพี่น้อง ไอ้คุ้มครับ <laughs> ปกติก็เฮ็ดไรละหกพันห้าแปดพันนะครับ ก็นึกว่ามันตอนสิบ่หลายครับเฮ็ดไปก็พอไปนำครับต่อฝังดินเพิ่นตัดไปแต่หลายปีครับ ก็เลยไปทางมินในจักหน่อยอีกล่ะ โอ้ไงครับเนี่ยมาเห็นดอก